สวัสดีค่ะ SiSSME วันนี้นะคะ มาบรรยากาศชิลๆกันเลยนะคะ ก็เรามาพูดถึงเรื่องแบบชิลๆสบายๆเรื่อง Skincare กันดีกว่า พี่สาวกับน้องสาวคนนี้นะคะ เขาแบบว่ามีอะไรที่เหมือนกันอยู่ในการใช้ Skincare ของเขา ซึ่งนั่นก็คือแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เขาจะแนะนำนะคะ
ค่ะ ก็ถ้าใครหลาย ๆ คนที่ติดตามบล็อกไซมาตลอดก็จะรู้นะคะว่าไซใช้แบรนด์ Origins นะคะตั้งคือตั้งแต่เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยน Skincare มาได้ปีกว่าแล้ว ก็คือใช้ Origins มาตลอด ก็ของไซจะเป็นเซต Make a Difference นะคะแล้วก็บังเอิญบังเอิญก็คุยคุยกันกับพี่มดกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็คือตอนแรกตอนที่เปลี่ยนก็ถามหลาย ๆ คนว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนไปใช้อะไรดีฉันหน้าแห้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่มดก็แนะนำแบรนด์แบรนด์หนึ่งมาก็คือ Origins แล้วไซก็มีโอกาสได้ sample มาลองแล้วก็ติดใจ
อืม แล้วเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าพี่มดใช้ตัวนี้แต่ว่าเป็นรุ่นไหนใช่ไหมเป็น
อือหือค่ะ ก็ตัวที่มดใช้ประจำตอนนี้นะคะ คือ Dr. weil หรือว่า Dr. เฮดนั่นเองที่ทุกคนรู้จัก เพราะว่าอย่างเห็นหน้ามดอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าความ firm ของหน้ามันมันยัง
ใช่พี่มดอายุเยอะแล้วเนาะ
ใช่สามสิบสามสิบกว่าสามสิบสองแล้วอะค่ะ
อืมแต่ว่าหน้าพี่มดเขายังแบบเด้งอยู่เลย
คือยังเด้งอยู่ เพราะว่าตัว Dr. เฮดเนี่ยเขาช่วยเรื่องเสริมความแข็งแรงของผิว
อืมช่วยเรื่องใต้ผิวหนังเนี่ยเหรอ
อืมที่ ใต้ผิวหนังให้ให้ดูอ่าดู firm อะค่ะมันก็เลยใช้มาตลอด
อืม ไหนเดี๋ยวเราไหนให้พี่ลองพี่มดลองหยิบขึ้นมาดูหน่อยว่าเป็นตัวไหนคะที่เป็น Dr. Head
นี่ค่ะ
Dr. Head จะเป็นสีเขียวเหรอคะ
สีเขียวออกเขียวเขียวขี้ม้าเขียว
เขียวเข้ม
เขียวขี้ม้า
เข้ม อือหือ
มันชื่ออะไรนะพี่มด
คือมันเป็นตระกูลนี่เลยอ่ะ คือเมกะมัสรูม
มัชเมกามัชรูมอ๋อ
อ่า
ตัวนี้เป็น
ตัวที่มดใช้ก็จะเป็นเซรั่มกับโลชั่น เพราะว่ามดเป็นคนผิวมัน
อืม อ๋อ แล้วมันมีลายสำหรับคนผิวแห้งอย่างตูนไหม ถ้าแบบ
ของทรายของทรายของทรายผิวแห้ง
มีนี่ผิวแห้งนี่เลย
เป็นตัวอะไรนะ make a difference
Make a difference
มันมีอะไรบ้างคะลาย คือแต่ละลายของมันนี่มันจะมีทั้งแบบตั้งแต่เริ่มต้นสกินแคร์เลยหรือเปล่า
เขาเขามีหลายลายแต่ว่าก็คือเราก็เลือกให้เหมาะกับผิว
มันจะมีแบบสมมุติแต่ละลายเนี่ยก็จะมีตั้งแต่โทนเนอร์ยัน
ใช่ใช่ใช่
อะไรเลยใช่ไหม
คือมีเป็นเซตของเขาเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็แล้วแต่นะว่าปัญหาของใครอะไรเงี้ย
อืม
บางทีเขาก็จะแบบว่าเอาเซตนู้นมาผสมเซตนี้เพื่อแล้วแต่ปัญหาแต่ละผิวแต่ของของไฟไฟใช้แต่
อืม เป็นทั้งลายเลยใช่ไหมอย่างทรายนี้ก็คือทั้งเซตนี้เป็นของทรายเลย
ค่ะ
เป็นมีอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ คือซาใช้หมดเลย เริ่มตั้งแต่ทั้งโทนเนอร์เลยใช่ไหม
อันนี้คือโทนเนอร์
ใช่ อันนี้คือโทนเนอร์ก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วก็เอาใส่สำลีแล้วก็เช็ดเพื่อ
อืม
อืม
ที่จะ
เคลียร์หน้าก่อนรูขุมขน
รูขุมขนน่ะ
อืมอืม
อือฮึ
เสร็จแล้วก็ตามด้วยเซรั่ม
อ่าฮะ
แล้วก็ตามด้วยอันนี้อันนี้ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้มันเป็นทรีทเมนต์แต่ว่าใส่ชอบมากเพราะว่ามันแบบ
อืม
ใช้ยังไงใช้หลังตัวเซรั่มนี้
เวลา ใช่ค่ะมันมันนุ่มอ่ะ
อือฮึ
มันนุ่มแล้วก็แบบ
อืม
นั่นแหละ อันนี้อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ควรจะใช้ทุกวันเช้าเย็นคือแบบ
อ่ะ อืม เช้าเย็น
สำหรับคนที่หน้าแห้งแห้งมากๆของของหนูคือแบบ
อย่างอย่างพี่ก็ได้เลยใช่ไหมเพราะว่ามันแห้งเป็นขุย
ใช่ ก็หนูบอกพี่ตูนแล้วว่าให้เอาไปลองเอาไปลอง
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะลองนะคะพี่จะ
เห็นเห็น
แล้ว
ขโมย
หน้าเห็นหน้าทรายพี่ก็อยาก
ก็
ใช่ใช่หน้าเด้งขึ้นเยอะมากคือแบบ
ใช้นะเออทรายหน้าแบบ คือผิวดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะจนจนตกใจจนมันก็ตกใจแต่
ถ้าใครติดตามทรายจะเห็นเลย
แล้วก็อันเนี้ยอันเนี้ยคือพี่พี่แจนเขาใช้แล้วเขาแพ้แล้วเขาก็ให้หนูมาลองแล้วหนูก็แบบ
ว่านะ
อืม
อืม
กรี๊ดเพราะหนูไม่แพ้
คือมันเป็นตัวเติม
อืมมันคืออะไรคะตัวนี้
มันเป็น ring up mask ค่ะเป็นมาร์คที่แบบ
เป็นมาร์ค
เติมน้ำ
เวลาหน้าเราแบบเออรู้สึกว่าหน้าเราแย่มากๆแห้งมากๆ
อืม
อืม
อันเนี้ยทาแล้วค้างคือตื่นเช้ามาหน้าเด้ง
อ๋อคือทาทิ้งไว้ตอนกลางคืนเลย
อืม
ทิ้งไว้ได้เลย
อืม
อืม
แล้วทีนี้พอสองคนนี้เขาใช้แต่ของ Origins ใช่ไหมคะทาง Origins ก็ใจดีสนับสนุนของมาให้พวกเราลองเล่นดูซึ่งเป็นตัวไหนเอ่ยพี่หมด
สามตัวนี้ค่ะ
ค่ะตัวนี้
เป็นตัวนี้ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาเขาเห็นว่าเราใช้อยู่แล้วแล้วก็เราก็พูดถึงเยอะเขาก็เลยลองบอกว่าเอ๊ะมันมีตัวใหม่ออกมา
ท้อง ก็เลยส่งมาให้
เป็นอะไรบ้าง
มีกันแดด
ทดลอง
กันแดด
แล้วก็มีตัวสครับข้าวอะค่ะสครับตัว
ตัวนี้ตัวนี้ดังมากๆเขาบอกขายดีอันดับหนึ่ง
ดังมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวมาสก์หน้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอยแบบสิวทำความสะอาดรูขุมขนซึ่งมดกับตูเนี่ยมีปัญหา
อืม คงจะต้องโดน
หนูไม่มี
เออก็เลยก็เลยต้องลอง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะยึดนะคะเพราะว่าเรามีปัญหา
ค่ะก็นี่ เรามาดูตัวคือตรงนี้เราใช้กันอยู่แล้ว
อันอันเนี้ยคือเราได้ไปลองกันหมดแล้ว
อืม
อ่า
อันอันนี้เป็นกันแดดตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วมั้ง
ใช่
ดูเนื้อกันดีไหม
อ่ะมาพี่มด
สีเนื้อ
เอาเนื้อเอามือทรายค่ะสวยสุดละ
พี่มด ทรายมือสวยมากนะคะ
ไม่สวยแล้วมีรอยเข็มเต็มไปหมด
นี่ค่ะ
เป็นเป็นกันแดดสีเนื้อนะคะแล้วก็เนื้อบางมาก
ตัวต
อืมัเนื้อบางจริง
วนี้เป็นรุ่นเอ่อ A Perfect World นะคะเป็นลายของ A Perfect World
ๆนุ่มมากค่ะเนียน
ๆดูสิหายไปเลยเห็นปะ
เฮ้ยเนียนมาก
นี่แล้วนี้ได้ลองใช้ก็ชอบตัวมดชอบ
หนูชอบตรงไหนรู้ปะคือตรงที่แบบ เวลาเราแต่งบางทีกันแดดสีขาวอะเวลาแต่งหน้าเรา
ๆใช่พี่ว่ามัน
หน้าลอย
หน้ามันจะลอยเด้งออกมา
มันลอย
อืม
แต่เนี้ยมา
มาข้าวทรายอยากแนะนำมากใช่ไหมอันเนี้ย
ตัว
สครับข้าว
สุดยอด
สุโคย
อันอันนี้อันนี้คือสองคนไปลองกันมาที่เกาะหมากนะ
แล้วแบบมดกรีดตายไปเลยเมื่อก่อนเคยมีใช้ครับสครับข้าวที่เป็นหน้าก็กรีดไปทิ้งละ
อืมฮึ
อันนี้เป็น body
คือจากตัวดำๆอะค่ะคือสครับตัวมันจะนวล
นุ่มเนียน
มันจะบลิงขึ้นมา
นวลวิ้งเลย
เวคือมันเป็นเนื้อเนื้อสครับที่แบบมีผสมข้าวแล้วมีผสม
ข้าวโอ๊
อืม
เกล็ดวิงวิงนิดๆนะ
ตใช่ไหม
ใช่
เวลาเวลาเราถูไปแล้วเราเอาน้ำตามเนี่ย
ลองดูเนื้อลองดูเนื้อกัน
อ่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันจะเป็นเหมือนข้าวโอ๊ตป่ะ
นิดหนึ่ง
เวลาเหมือน
ไม่ใช่อ่ะมันเป็นข้าวญี่ปุ่น
เป็น เป็นข้าวญี่ปุ่น
มันเป็นข้าว นี่
อะไรก็ต้องลองที่มือทรายนะคะ
อย่างงี้
เนื้อมันจะเป็นเหมือนมีมีมีเหมือนข้าว
เป็นเหมือนข้าวอ่ะข้าวแบบ
เออเหมือนข้าว
เวลาใช้แล้วก็ถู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 แต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องมีน้ำ
อือหือ
พอเป็นน้ำแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนน้ำนมแล้วก็ถูถูพอล้างออกนะคะ ผิวมันแบบ
ขาวเนียน
มันไม่ใช่แค่ขาวนะที่หนูติดใจมันไม่ใช่เรื่องขาวมันนุ่มแล้วแบบ
มันนุ่ม
อืม
มันเนียนไปเลยเหมือนเราไปทำสปาอย่างนั้นน่ะ
เออเหมือนจับผิวแล้วแบบผิวมันลื่นลื่นเลยอะค่ะ
ดูเม็ดข้าว มันเห็นอย่างเงี้ยเป็นสักๆนึกว่าเหมือนทรายอะไรอย่างงี้แต่มันไม่เจ็บนะ
และ
อืม
ต่อไปชิ้นต่อไป
ตัวสุดท้าย ตัวนี้ Out of Trouble นะ
Out of Trouble
ตัวนี้เหมาะสำหรับพี่มดพี่ตูน
คะ ten minutes เอ่อ mask คือช่วยเกี่ยวกับปัญหาผิวเนี่ยรูขุมขน
รอย
ที่มีสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันช่วยดูดซับความมัน
อืม
อ่ะ เอาเนื้อตูตูนหยิบได้ไหม
อุ้ย อายอ่ะ
ไม่ได้แล้วล่ะของหนูเต็มสองมือแล้ว
อายจังเลยค่ะ
นี่ค่ะ ก็คือเป็นเนื้อมาสีขาว
เนื้อมันจะแบบออกมูสมูสนิดนึงเนาะ
อืม
อ่ะพี่มดถูให้หน่อย
เป็นเนื้อสีขาวค่ะ เนี่ย
มาร์กไว้เลย
ใช่แล้วมาคือไอ้มาร์กแบบเนี้ยมันจะช่วยช่วยให้เหมือนกับว่า
ประโลมผิว
เออมันช่วย
กลิ่นหอมมาก
อืม
มีกลิ่นพิมเสน
อืมมันเย็นเย็น
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ป่ะ
เออเฮ้ยหอม
หอมเย็น
หอมเป็นกลิ่นเหมือนพิมเสนนะคะกลิ่นสมุนไพรไทย
หอมเย็น ใช่
เย็นเย็น
อย่างหนึ่งที่หนู
แล้วเย็นผิว
สบายผิวมากคือคิดว่าถ้ามาครั้งคืนแล้วมัน น่าจะแบบ
ไม่ใช่
อะไรมาร์กเนี่ย
มาสิบนาที
เขาให้มาแค่
อ่ะสิบ
สิบ
สิบนาที
นาที
นาที
แล้วเช็ดออก
เหรอคะ
ten minutes ten minutes
โอเคค่ะ ten minutes
ทั้งคืนไม่ได้นะคะ
โอเค
หน้าอาจจะแห้งมาก คือตัวนี้จะดูดซับความมัน แล้วก็ทำความสะอาดรูขุมขน
ชื่นใจ
มดมา
อืม
ใช้ไปประมาณสิบถึงสิบห้านาทีอย่างเงี้ย
เมื่อคืนน่ะ
หน้าแบบดีขึ้นเลยอ่ะ
อืม
หนูลองเอาอันเนี้ยอันเนี้ยพี่มดเอามาให้ทรายลองเมื่อคืนคือแบบว่า
มันชื่นใจนะ
เออใช่ตัวนี้
มันเป็นมันเป็นมาร์คที่จะช่วยลบรอยแดงหรือช่วยประโลมผิวหลังจากผิวที่ออกแดดหนักจัดๆนะคะเพราะทรายเห็นพี่มดเขาใช้ตอนไปเกาะหมาก
ใช่ เป็นตระกูลเห็ด
แล้วมันเห็นผลเลยปะ
มันคือมันรอยแดงมันจางจริงๆคืออย่างคนผิวแดงๆเงี้ยมันจะช่วยให้หน้าแบบ
จางเลยเหรออืม
กลับมาเหมือนประโลมผิว
ใช่
อืมไม่ให้เย็น
ให้กลับมา
ตัวตัวนี้ขอบอกเลยว่ามัน
คูลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันไม่เย็นนะแต่
มันไม่เย็น มัน
แต่
calming อ่ะ คือมันช่วย
เออให้มันเหมือน
ปลอบประโลมสำหรับคนที่แบบเป็นแพ้แพ้แล้วหน้าแดงหรือหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ
แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นก็อาจจะ
คงจะไม่มีแล้วค่ะคงจะเป็นมือพี่มด
มือมอสแล้วกัน
มันเป็นกลิ่นแบบว่า
เนี่ยค่ะ มันเป็นเขียวอ่อนๆ
ไหนขอดม
แต่กลิ่นแต่กลิ่นไม่ไม่ไม่
กลิ่นเห็ดเห็ดตากแห้ง
เออ
เห็ดจริงๆอะ
กลิ่นแบบ
อืมมันก็ไม่ได้แย่นะ
แย่นะ เมื่อเมื่อมันเบนทั้งหน้า มันจะเป็นเหมือน
ไม่ มันอาจจะแล้วแต่คนชอบคือพี่
ไม่ได้กลิ่น
เห็ดเปียก
ตูนเขาอาจจะชอบกลิ่นเห็ดอะไรเงี้ย
อืม
กลิ่นเห็ด
เนี่ยค่ะ
แต่ว่าเราชอบกลิ่น make a difference มากมันกินแบบ
อืม
เนี่ย
กลิ่นแบบเหมือนสปากลิ่นส้ม
มันก็คือทาทาเป็นเหมือนเหมือนครีมอะค่ะ ก็มาทิ้งไว้ได้เลย เช็ดออกนะคะ ประมาณสิบห้านาที
อืมอันนี้ก็สิบห้านาทีเหมือนกัน
อืม ใช่ ค่ะ นะ อยากลองใช้มั้งไหม
อยากลองใช้ค่ะก็เดี๋ยวจะขนกลับบ้านไปเลยแล้วก็ไป
เดี๋ยวเราจะจัดเซตให้พี่ตูนไปพี่ตูนต้องเอา
คืออะไรที่มันแย่ๆค่ะจัดมาเลยค่ะหมายถึงว่าสำหรับหน้าแย่ๆแบบนี้จัดมาค่ะ
อืม ก็คือแนะนำว่าเดี๋ยวให้ตูนเอาเนื้อตัวนี้ไปลองมาร์กดู
อืม
แล้วก็สครับไปขัดผิวดู
แล้วตัวนี้อาจจะมาไปนอนข้ามคืนแล้วก็ผิด
อืม บ้า
อย่าเลยตื่นมาแล้วหน้าก็เละ
นะคะ โอเค สิบนาทีใช่ไหมคะสิบนาที
จ้ะ
แต่หนูแนะนำให้พี่ตูนใช้ดิงอัพมาร์กนะเพราะว่าหน้าแห้งมาก
อืม
อาทิตย์ละครั้ง
งั้นก็สลับกันได้ไหม
ได้
ได้
ก็ได้
ก็พี่ตูนเอา
ใช่ไหม
นะ
ไปแล้วหนูก็เอามา
อืมแล้ว
ก็เอามา
ก็วนไปวนมา
อีกอีกวันหนึ่งพี่ก็พาไป
อืมค่ะ
แล้วมันสุดท้ายมันอยู่ที่พี่ไง มันก็อยู่ที่พี่ตลอดไปเลย <laughs> ไม่ไม่ไปไหนแล้ว
มดดี้ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะมดดี้ก็จะเป็นอย่างนี้
ทุเรศมาก
โอเค
ก็
ค่ะ
ขอจบ การ present
การคุยการคุยถึง Skincare ที่เราใช้แล้วก็ปลื้มประทับใจอยู่
Skincare อืม อืม
น่าจะเห็นได้จากทางหน้าทรายนะคะ ที่ที่ดูผิวผิวสุขภาพดีอะฉ่ำส่วนหน้ามดก็คือ
น่าอิจฉามาก
อย่าดูเรื่องริ้วรอย เพราะว่ามันมีอยู่แล้ว ริ้วรอยดำอะค่ะมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าความแน่นของหน้าเนี่ย น้องเห็ดอะทำได้
หนูว่า
น้องเพชร
เราเลือก Skincare ให้เหมาะกับผิว พอมันเหมาะกับผิวแล้วผิวเราก็จะดีขึ้นเองค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่ามดใช้แค่นี้นะ
อืม
คือมันมีอีกอะลายที่แบบช่วยเพิ่มความขาวช่วยนู่นช่วยนี่อะมีแต่ว่าตัวนี้เป็น
มันก็จะมีแบรนด์
basic
Skincare หลักใช่ไหม
basic Skincare ใช่
พี่มดกับน้องทรายอยากจะดู
ค่ะ
Skincare ตุนบ้างไหมอะ
ไม่
โอเค เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่อยากดูเหมือนกัน
อ่าไม่ได้ช่วยอะไร
ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ งั้นไว้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราทำ Skincare เราส่วนตัว
อ่า
เดี่ยวๆนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชม SiSSME แล้วก็
ขอบคุณ Origins ที่ส่งมาให้เรา
อืม
ที่ส่งมา
ลอง
สามตัวนั้น
ให้เราลองสามตัว
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
จิ้มมันไป